เฮ้ย เล่นเฟซแป๊บ เฮ้ยเจอคนไทยเหรอ พี่เจมส์
อืม ไม่รู้แม่งอยู่ตรงไหนของแมปก็ไม่รู้ มองไม่เห็นอุโมงค์เนาะ
คลิกขวาที่สแต็กของ แหลกอยู่ของสแต็กอยู่ของที่มันรวมกัน ไปหมด
โอ้
บอส
ยเหี้ยไอ้สัส
แอมบอส
ตายกลางอากาศ
แอมบอสสัตว์แม่งเอ้ยสุดยอดโคตรโหดอ่ะ
ตายกลางอากาศตกมาตาย อากาศที่หายไอ้เหี้ย
แอมบอสได้เย็ดเป็ดเที่ยแม่งเอ้ยยังไม่ทันยิงสักนัดเลย